บทที่ห้าฉันต้องรอด ตอนนี้เขามีทั้งอาวุธระยะไกลและอาวุธประชิดโอกาสในการเอาชีวิตรอดของเขาเพิ่มขึ้นเล็กน้อย ความมุ่งมั่นอันแรงกล้าที่จะเอาชีวิตรอดจุดประกายในดวงตาของเขาด้วยการถือกระบอง ฉันต้องรอด ทันใดนั้นก็มีเสียงดังมาจากด้านนอก บูม เสียงเหมือนประตูถูกกระแทก เมื่อได้ยินเสียงดังกล่าวใบหน้าของจางเซิงก็เปลี่ยนไปและเขาก็รีบยกหน้าต่างขึ้นเพื่อตรวจสอบเพียงเพื่อจะเห็นว่าประตูของอาคารใกล้เคียงเต็มไปด้วยซอมบี้ที่เน่าเปื่อย ซอมบี้คือพวกที่ชนประตู มีประมาณยี่สิบ ตัว พวกมันมาที่นี่ตั้งแต่เมื่อไหร่ เมื่อมองดูฝูงซอมบี้ที่เน่าเปื่อยไปหมดเขากลั้นหายใจไม่กล้าหายใจออกเพราะกลัวว่าพวกมันจะค้นพบเขา หลังจากนั้นไม่นานเสียงกรีดร้องอันน่าสังเวชก็ดังมาจากร้านใกล้เคียง อา เขาได้ยินเสียงซอมบี้เคี้ยวอย่างรวดเร็วแม้จะทะลุกำแพงก็ตาม โครงสร้างของประตูร้านข้างเคียงเป็นแบบเดียวกับของเขาซึ่งหมายความว่าหากซอมบี้สามารถทะลุประตูของพวกเขาได้พวกมันก็พังประตูของเขาได้อย่างแน่นอน เมื่อคิดถึงสิ่งนี้จางเซิงก็เหงื่อตก ฉันต้องออกไปจากที่นี่โดยเร็วเพื่อความอยู่รอดฉันต้องหาตึกสูงซ่อนตัว เขาเริ่มแผนทันที ปัง เสียงดังมาราวกับว่ามีบางอย่างมากระแทกประตู ใคร เขารีบมองออกไปนอกหน้าต่างด้วยความตกใจและเห็นร่างหนึ่งวิ่งไปในทิศทางตรงกันข้าม นั่นคือเขา เมื่อจำบุคคลนั้นได้จางเซิงก็โกรธมาก คนที่เปิดประตูบ้านคือหลิวเสี่ยวเทียนชายหนุ่มผมบลอนด์คนนั้น คนนี้ต้องตาย ดวงตาของเขามองตามร่างที่ถอยออกไปของหลิวเสี่ยวเทียนอย่างเย็นชาจางเซิงโกรธมากพอที่จะรีบออกไปฆ่าเขาแต่สถานการณ์ภายนอกทำให้เขาต้องพิจารณาใหม่ หวังว่าแกจะไม่ตายเร็วเกินไปจางเซิงพึมพำและมองไปที่แผ่นหลังของเขา อ้าแฮ่ ซอมบี้ที่ถูกดึงดูดด้วยเสียงเริ่มรวมตัวกันเข้าหาเขา บ้าเอ๋ยเมื่อเห็นสิ่งนี้ความเกลียดชังของจางเซิงที่มีต่อหลิวเสี่ยวเทียนก็เพิ่มมากขึ้นและสาปแช่งภายใต้ลมหายใจของเขา อัญเชิญโครงกระดูก ทหารโครงกระดูกสองคนโผล่ออกมาจากวงกลมเวทมนต์สีม่วงอย่างรวดเร็ว ขณะเดียวกันเขาก็จับกระบองในมือแขนของเขาสั่นเทาด้วยความตึงเครียด ตำๆหัวใจของเขาเต้นแรงจากความตึงเครียดฝ่ามือของเขาเหงื่อออกขณะถือกระบอง อา อาแฮ ดูเหมือนซอมบี้จะสังเกตเห็นเขาแล้วคำรามมาทางเขาอย่างโกรธเกรี้ยว แย่แล้ว พวกคุณไปข้างหน้าเมื่อเห็นซอมบี้กำลังจะบุกเข้ามาเขาก็รีบสั่งให้ทหารโครงกระดูกสองคนปิดล้อมแนวหน้า ตุ๊บตุ๊บ ปัง บูม ประตูพังลงหลังจากโดนซอมบี้โกรธจัดโจมตีสองสามครั้ง ใบหน้าที่ผุพังเข้ามาในสายตาของเขา ไป จางเซิงสั่งให้ทหารโครงกระดูกปิดทางเข้าประตูโดยไม่ลังเล ปุบ หลังจากเลเวลถึงหนึ่งทั้งความเร็วและความแข็งแกร่งของทหารโครงกระดูกได้รับการปรับปรุงอย่างมีนัยสำคัญ พวกเขาเผชิญหน้ากับซอมบี้ที่โกรธแค้นโดยไม่ต้องกลัวฆ่ากันตายอย่างง่ายดายราวกับผ่าแตงโม ในไม่ช้าพื้นดินก็เกลื่อนไปด้วยซากศพและหัวซอมบี้ ฆ่าซอมบี้เลเวลศูนย์ได้รับสองคะแนนประสบการณ์ ฆ่าซอมบี้เลเวลศูนย์ได้รับสองคะแนนประสบการณ์ กรอบประตูและผนังโดยรอบถูกย้อมเป็นสีแดงด้วยเลือด ซอมบี้ที่อยู่ข้างหลังสะดุดพื้นพ้นพื้นขณะที่พวกมันกำลังจะลุกขึ้นทหารโครงกระดูกก็ฟันพวกมันด้วยมีดกระดูก แม้ว่าทหารโครงกระดูกจะดุร้ายแต่จำนวนของพวกมันยังน้อยเกินไป ในไม่ช้าซอมบี้สองตัวก็ทะลุการป้องกันของพวกมันและพุ่งเข้าใส่จางเซิง เมื่อเห็นซอมบี้ที่ดุร้ายใบหน้าของจางเซิงก็เปลี่ยนไปอย่างมากและเขาก็ยกกระบองในมือขึ้นทุบมันลงบนหัวของซอมบี้ตัวหน้าอย่างแรง ปัง หัวของซอมบี้ระเบิดทันทีเหมือนแตงโม สสารสีเหลืองสีแดงและสีขาวกระเด็นไปทุกทิศทาง ฆ่าซอมบี้เลเวลศูนย์ได้รับสองคะแนนประสบการณ์ ซอมบี้ตัวอื่นเข้ามาหาเขาแล้วจางเซิงได้กลิ่นเหม็นที่เล็ดลอดออกมาจากปากของมัน อ้า มันสายเกินไปที่จะโจมตีอีกครั้งจางเซิงตกใจมากจนรีบถือกระบองในแนวนอนต่อหน้าเขา ง่ำ ปากของซอมบี้กัดกระบองแข็งอย่างรุนแรงทำให้ฟันของมันหักไปห้าซี่ จางเซิงฉวยโอกาสนี้ผลักซอมบี้ออกไปอย่างแข็งขัน ฉันแข็งแกร่งขนาดนี้เลยเหรอ เมื่อเห็นซอมบี้ถูกผลักถอยหลังไปหลายก้าวเขาก็พบว่ามันไม่น่าเชื่อเลยสักนิด แต่เขารู้ได้อย่างรวดเร็วว่าเขาเลเวลหนึ่งในขณะที่ซอมบี้ตัวนี้เลเวลศูนย์ เท่านั้น ด้วยการตระหนักรู้นี้เขาไม่รู้สึกกลัวอีกต่อไป ความตึงเครียดหายไปและจิตใจของเขาก็ปลอดโปร่งทันที ซอมบี้ทำให้ร่างกายมั่นคงและพุ่งเข้าใส่เขาอีกครั้ง เมื่อสังเกตเห็นว่าซอมบี้โจมตีเป็นเส้นตรงเท่านั้นจางเซิงจึงก้าวไปทางซ้ายอย่างง่ายดายหลบการโจมตีของซอมบี้ ขณะที่มันยังไม่หันกลับเขาก็ยกกระบองขึ้นและฟาดมันลงไปที่หัวซอมบี้อย่างแรง ปัง หัวของซอมบี้ระเบิดทันที ซอมบี้ข้างนอกยังคงพุ่งเข้ามาอย่างต่อเนื่อง แต่ส่วนใหญ่ถูกฆ่าโดยทหารโครงกระดูกสองตัว มีซอมบี้เพียงไม่กี่ตัวเท่านั้นที่ทะลุแนวป้องกันและเข้าหาจางเซิง จางเซิงเชี่ยวชาญทักษะการฆ่าซอมบี้และไม่ได้ตื่นตระหนกแม้แต่น้อยและทุบหัวซอมบี้ที่เข้ามาหาเขาได้อย่างง่ายดาย ในไม่ช้าค่าประสบการณ์ของเขาก็สะสมถึงห้าสิบแต้มและร่างกายของเขาก็เปล่งแสงสีทองออกมา ขอแสดงความยินดีที่ประสบความสำเร็จในการเลื่อนระดับเป็นระดับสอง ปัจจุบันระดับสองประสบการณ์ระดับถัดไป ศูนย์ หนึ่ง ห้า ศูนย์ หลังจากเพิ่มเลเวลขีดจำกัดพลังงานสูงสุดของเขาเพิ่มขึ้นเป็น สี่สิบห้า แต้ม หลังจากการต่อสู้เขาสังเกตเห็นว่ามีซอมบี้เหลืออยู่ข้างนอกเพียงประมาณ สามสิบ ตัว จากนั้นเขาก็หยิบธนูโลหะออกมา มาทดสอบพลังของธนูและลูกธนูกันเถอะ เขาวางลูกธนูไว้บนสายธนู ฟิว ลูกธนูโลหะยิงออกไปเล็งไปที่หัวซอมบี้ที่อยู่นอกประตูโดยตรงแต่กลับพลาด เขาจึงยิงธนูอีกดอกหนึ่ง ฟิว ปุบ ซอมบี้ตัวหนึ่งล้มลงเลือดกระเซ็นขณะที่มันกระแทกพื้น เขายิงธนูไปมากกว่า สี่สิบ ลูกยิงหัวซอมบี้ที่อยู่นอกประตู แม้ว่าลูกศรบางลูกจะพลาดหัวของซอมบี้แต่ความแม่นยำของเขาก็พัฒนาขึ้นอย่างมาก เมื่อซอมบี้ตัวสุดท้ายที่อยู่ในสายตาถูกฆ่าเสียงคำรามด้านนอกก็หยุดลง ความก้าวหน้าประสบการณ์ หกสิบสี่ หนึ่งห้าศูนย์ เพื่อเป็นความระมัดระวังจางเซิงจึงส่งโครงกระดูกทั้งสองออกไปข้างนอกเพื่อตรวจสอบก่อน หลังจากยืนยันว่าไม่มีซอมบี้แล้วเขาก็เข้าใกล้ซากซอมบี้ เมื่อมองดูซากซอมบี้ที่กระจัดกระจายอยู่บนพื้นมันก็เหมือนกับขุมสมบัติ เก็บรวบรวม เก็บรวบรวม ได้รับแกนคริสตัลสองชิ้นส่วนโลหะหนึ่ง ได้รับแกนคริสตัลหนึ่งชิ้นส่วนโลหะสี่ ได้รับชิ้นส่วนโลหะหนึ่งลูกศรโลหะหนึ่ง แน่นอนลูกศรโลหะสามารถรวบรวมได้ หลังจากนั้นประมาณห้านาทีเขาก็รวบรวมทุกอย่างแล้ว ไม่เพียงแต่เขาเก็บลูกธนูที่เขายิงได้สำเร็จเท่านั้นแต่เขายังได้รับชิ้นส่วนโลหะหนึ่งร้อยหกสิบแปดชิ้นและแกนคริสตัลสี่สิบสอง อัน ปัจจุบันเขามีสี่สิบสามแกนคริสตัลซึ่งเพียงพอที่จะอัปเกรดคริสตัลวิวัฒนาการของเขาต่อไป อัปเกรดคริสตัลวิวัฒนาการ ร่างกายของเขาถูกปกคลุมไปด้วยแสงสีทอง ขอแสดงความยินดีที่อัปเกรดอัปเกรดคริสตัลวิวัฒนาการเป็นระดับสองได้สำเร็จ ระดับถัดไปต้องใช้เจ็ดสิบห้าแกนคริสตัลความคืบหน้าปัจจุบัน สิบแปด เจ็ดสิบห้า หลังจากอัปเกรดจำนวนช่องในสินค้าคงคลังของเขาเพิ่มขึ้นอีกครั้งจาก แปด เป็น สิบหก ช่อง